ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Untrick นะครับและวันนี้จะมาทำการ Auto click Popcat นะครับผมคือที่ผมแบบมาทำแบบ Popcat เนี่ยเพราะว่าคือตอนแรกอ่ะผมเห็นว่าโอ้โหประเทศไทยนำแล้วก็คือแบบโอ้โหช่างเถอะเดี๋ยวคนอื่นเขาก็คงแบบกดกดกดไปเดี๋ยวมันก็ได้ที่หนึ่งอีกแต่ดูครับท่านผู้ชม ดูครับดูนี่ ไต้หวันกำลังตามมาติดๆนี่คืออีกเก้าสิบล้านนะ คืออีกเก้าสิบล้านนี่คือจะตามมาทันแล้วอะคือของเรานำนำประมาณแปดสิบ เก้าสิบกว่าล้านใช่ไหมนี่ฮะคือเก้าสิบล้านนี่คือไวมากๆเลยนะ คือเขาจะตามมาทันแล้วเว้ย ผมจึงต้องมาปฏิบัติการช่วยชาตินะครับผมครั้งนี้นะครับ ปฏิบัติการช่วยชาติของผมนะครับเป็นการใช้ auto click นะครับผมนี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ การช่วยชาติของผมนั้น <laughs> ช่วยไปแล้ว สองหมื่นหกพัน ครั้งนะครับด้วยการกดนิ้วของผมเองแต่แว่โคตรปวดนะครับ อันนี้แอปไม่ได้จ่ายนะผมจะบอกว่าเนี่ยฮะเพิ่งแบบ นึกขึ้นได้ว่า auto click เนี่ยเออมันก็ใช้ได้เออลองมาใช้ดูนะครับผมเนี่ยกดเข้าไปตั้งค่านะครับแล้วตั้งไปที่หนึ่งแล้วก็อันล่างเนี่ยเข้าไปที่ดัน run definitely นะครับผม อ่าแล้วกด save ไปนะครับมันจะทำให้คลิกต่อมิลลิวินาทีเนี่ยแบบ The Flash นะครับผมผมไม่รู้ว่า มันจะเร็วกว่านิ้วมือหรือเปล่าแต่พูดง่ายๆก็คือสบายกว่าแน่นอนครับอ่ะโหกดให้ดู อ้าวมึงไม่ไปหลายสัตว์ โอเคครับมาต่อนะครับมาครั้งนี้ได้ละจริงๆได้ละจริงๆมา ภายในสิบนาทีนะครับจับเวลานี้ยี่เที่ยงยี่สิบสองนะครับก็คือถ้าสามสิบสองเมื่อไหร่ผมจะกดหยุดนะครับแล้วมานับเวลากันหนึ่งสองสามไปฟึบ อู้ อู้ โหดูดู <laughs> ดูความเร็วนี้โอ้โหโห โห นานานานี้ นี่ผมไม่ได้ <laughs> นี่ผมไม่ได้เร่งความเร็วนะเว้ย อ้าว ค้างเลย ไปฮะ ไปฮะ ได้เท่าไหร่นะครับสามหมื่นแล้วครับไปไปต่อไปต่อ อุ้ย ค้างเลย สองหมื่นสองฮะ ไป โอ้โห โอ้โห หน้านี่สะบัดเลย ดูหน้าแมวสั่นๆอย่างนี้ หน้าแมวนี่สั่นเลยอะ โอ้โห โห นี่มันอะไรกันเนี่ย เออ อู้ โคตรเร็ว โคตรเร็ว โคตรรัว โคตรเร็ว โคตรรัว คือสำหรับบางเครื่องนี่ก็อาจจะไม่ค้างก็ได้นะ เอาจริง ถ้าเกิดแบบ แต่กูค้างว่ะ ทำไม ทำไมวะ คือค่อนค้างค่อนข้างที่จะบ่อยนะ เพราะว่าเราปรับเป็น เป็นหนึ่ง millisecond นะครับผม คือมันค้างบ่อยเพราะว่าเราปรับเป็น millisecond ไง เออ มันก็เลยแบบว่า คือ เออ แบบเร็วมากอะ จริงๆ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรีๆบ่อยๆหน่อยนะครับผม เออ แต่ถ้าเกิดใครแบบว่า ไม่อยากเอาเร็วขนาดนี้ก็อาจจะปรับเป็นสักสิบก็ได้ ยี่สิบก็ได้ สามสิบก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะมาแบบทำให้แบบเร็วที่สุดนะ อันนี้คือเร็วที่สุดในแอปนี้แล้วนะ เออ ว่ามันทำให้ดูนะครับว่าภายในสิบนาทีเนี่ย มันจะได้สักกี่แต้มถ้าเราใช้แอปนี้ด้วยความเร็วสูงสุดนะครับ ตอนนี้ก็ปาไป สามหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับผม โอ้โห จากตอนแรก สองหมื่นหกพัน นะ ถ้าตีเป็นเลขกลมๆ เออ มันก็ถึงยุคที่กูต้องมานั่งดูเลขอันนี้ขึ้นไปรัวๆเลยวะเนี่ย มันมาถึงแล้วครับ ยุค ยุคที่เราจะต้องมานั่งดูแมวอ้าปาก แต่ผมว่าคงไม่ต้องเร่งความเร็วหรอกมั้ง <laughs> เพราะมันเร็วอยู่แล้ว คือถ้าเร่งอีกนี่คือแบบ เลขไม่ทะลุหน้าจอจริงๆ ค้าง โอเครีนะ จริงๆไม่ต้องรีตามผมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแค่อยากให้เห็นตัวเลขนะ โอ้ จาก สองหมื่นหกพัน ครับ กดมา เก้า นาทีกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค รีแล้ว กูนั่งรีทั้งวันอย่างเงี้ย ไม่ทำอย่างเงี้ย เออ เพื่อชาติผมทำได้ โอเคผมตอนนี้ สามสิบสอง แล้วนะครับ เราจะนับไปอีก ยี่สิบ วินะครับ ใกล้ๆน่าจะใกล้แล้วนะ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับผม สำหรับ อ่า การกด คลิก auto click นะครับผม ด้วยความเร็วสูงสุดของแอป ภายในเวลา สิบ นาทีนะครับผม ก็คือตอนแรกกดจาก สองหมื่นหกพัน ตอนนี้ สี่หมื่นเก้าพัน โอ้แม่เจ้า โคตรเร็ว อันนี้คือปรับสูงสุดแล้วนะ คือไม่มีไม่มีสูงกว่านี้แล้วอะคือถ้าสูงกว่านี้ผมคิดว่า นอกจากค้างแล้วเนี่ย เครื่องผมน่าจะพังตามนะครับเครื่องผมตอนนี้เรามาอยู่หน้าเครื่องคิดเลขนะครับ จะมาคำนวณกันนะครับว่ามันต่างผลต่างที่ได้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ โอเค ตอนแรกเราตอนเนี้ยค่าปัจจุบันเราได้ สี่หมื่นเก้าพัน เนาะ เอาตีไปเลขกลมๆเลย สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วตอนแรกก็ สองหมื่นหกพัน ใช่ไหมอ่า โห คือกดสิบนาทีอะ ผลที่ได้คือ สองหมื่นสามพัน ครับผม อ่า คือถ้าใช้ auto click เนี่ย ด้วยความเร็วสูงสุดกดสิบนาทีได้ สองหมื่นสามพัน แต้มนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองคูณหกนะครับ ก็คือจะเท่ากับหนึ่งชั่วโมงนะ ว่าเราจะได้กดได้เท่าไหร่ อ่า ถ้าเรากด ใช้ auto click เนี่ย ปล่อยค้างไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะได้ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน แต้ม แม่เจ้า <laughs> คือ นี่มันเทคโนโลยีชัดๆเลยอะ่ะ คือ ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องแบบไปใช้นิ้วกดแบบเสียเวลานะครับ บางคนแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเอาแบบแบบว่าเอาโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เปิด auto click แบบกดได้เลย ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะ อันนี้คือเขาไม่ได้จ่ายนะครับ แอปแอปฟรีนะ แอปฟรี โอเคครับผมก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับผม ถ้าเกิดใครอยากให้ทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ